อันนี้ก็คือมี เรือของแม่ค้ามาขายอาหารด้วยนะครับ ลงหาดคูเดื่อ วิวตรงนี้พอดีเนาะผมเองเนาะ บรรยากาศวิวมองนี่พอดีเลย
ตรงนู้นดีกว่า
ฮะ ตรงนั้นมันมันมองไม่เห็นวิวนะนะ
ตาสีแดงดีกว่า
บ่
ตรงหาดสีแดง
หาดสีแดงบ่โอเคเลย โอ้บรรยากาศดีนี่ถ้าเป็นสงกรานต์นี่คนเต็มเลยเนาะ อืม บรรยากาศโอ้น่ามานั่งเล่น
อยู่แพแล้วกระโดดน้ำลงต่อ
เออเนาะโอ้เขาเบิดเอาสุดมาเออ โอเคอยู่มั้งนี่บรรยากาศ แจ่มเลยนะนี่ ไปเอาเล่นน้ำกันเนาะเล่นอยู่ปะ เล่นไหม เดี๋ยวเราเล่นน้ำกันเนาะ
อืม
ฮะโอเคโอเค